สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ เนื่องจากการ ก็เหงาด้วยแล้วก็ อยากจะมาบอกอัปเดตอาการนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นวันที่ 2นะครับ จากที่คนติดมาก็ตอนนี้ก็เป็นนักคอมแล้วนะ คนหนึ่งแต่ส่วนผมเนี่ย นักคอมกับพี่บอลเนี่ยโชคดีที่ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลย แต่ตัวผมอะ มันปวดตัวแล้วก็มัน แสบคอมันไอว่ามันเป็นไข้อะไรเงี้ย มีผมเป็นอยู่คนเดียวเลย นะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะ ใช่ครับ แล้วก็ ทุกคนเขาก็จะมีดราม่ากันนะว่า ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้แต่เหมือนคำพูดกันเดิมๆเขาบอกว่าไม่อยากให้ใครไม่มีใครอยากติดหรอก ไม่อยากให้มีใครอยากติดขนาดผมนี่แม่งแบบช่วงโควิดที่มา ผมกับเมียเนี่ยระวังตัวกันมากเลยนะ เราไปซื้อของมาตุน แล้วก็บวกกับความที่คิดว่าใส่แมสมันน่าจะอยู่ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงผมแนะนำนะตอนเนี้ย เป็นไปได้ ออกไปแค่ไปซื้อของมาตุนบ้านไปอย่างเดียวอย่าออกไปไหนเด็ดขาด แม่งน่ากลัวเหี้ยๆผมบอกเลยว่า แล้วแม่งน่ากลัวนึกว่า <coughs> ห้องพยาบาลมันหายาก มากกว่าผมจะได้ห้องผมก็ต้องรอคนที่เขาหายออก นะครับ หายออก แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราได้ห้องก็จะเป็นห้อง ตึกเก่านะถ้าส่วนใหญ่เพราะว่าโรงพยาบาลส่วนใหญ่เขาก็จะมี ที่เอาไว้เป็นอีกที่หนึ่งสำหรับโควิดก็ต้องเป็นตึกเก่าให้นอนสบายๆก็ คงยาก นะครับ ผมเนี่ยบอกอาการผมเนี่ยมัน ผมนอนนะใช่ไหมผมนอนปิดแอร์นะปิดแอร์เลยนะ ใช้คำว่าปิดแอร์เลยแล้วก็ ใส่เสื้อกันหนาวเนี่ยโคตรหนาเลยห่มผ้าด้วย แม่งยังหนาวเลยอะ หนาวแบบ นี่ปิดแอร์ ตั้งแต่อยู่มาก็ปิดแอร์มาตลอดเลยเปิดแอร์ไม่ได้ เปิดแอร์มันหนาวผมก็อาจจะคิดไปของผมเองนะ ว่าอย่างเขาบอกโควิดมัน อยู่อากาศเย็นๆไม่ได้พอเปิดแอร์เย็นๆมันหนาวสั่นขนาด ไม่มีแอร์ยังแบบ ยังรู้สึกหนาวรู้สึกสั่นเลย นะครับแล้วก็คัดจมูกด้วยแล้วก็ แสบคอปวดตัว นะครับก็อยากให้ทุกคน ระวังตัวจริงๆระวังแบบมากกว่าเดิมถ้าเป็นไม่ได้ให้มากกว่าเดิม ครับ เรื่องนี้ไม่มีใครอยาก ให้เกิดเหรอ แต่ถ้าเกิดกับตัวแล้วแก้ไขไปครับดูแลตัวเองนะครับทุกคนครับผมใช่ ของบางอย่างเราว่ากันไม่ได้เลยนะแต่ทีนี้มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละ ยั้งใจตัวเองให้ได้ว่า อย่าออกไปไหนเลยอะไรเงี้ย ผมนี่โคตรแบบ ไอ้โรคเหี้ยเนี่ยมันไม่ เซ็งเรื่องอะไรเลยนะ โควิดผมบอกก่อนน่ากลัวที่สุดคือการที่ลงปอด น่ากลัวที่สุดคือลงปอด แล้วผมไอผมอะไรด้วยเมียผมก็รีบ หาให้แบบ แล้วก็ ไม่อยาก บอกไม่ถูกครับต้อง ระวังตัวเองให้ดีเลย ต้องดิ้นหาแบบถ้าใครเป็นอะไรก็ต้อง รีบดิ้นหา ให้ได้ที่สุดเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยที่มันเต็มเพราะอะไร แล้วทำไมถึงคน มีอาการไม่เสี่ยงอ่ะถึงยาก เพราะว่าเขา สำหรับคนที่แบบหนักๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เกี่ยวกับปอดอะไรอย่างเงี้ย ของผมว่าไอหนักครับ ผมจะลงปอดบางคนก็ดูอาการอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย <coughs> แต่เอ็กซเรย์แล้วก็โชคดีครับเพราะผมไอค่อนข้างเยอะ นะฮะอยากให้ทุกคน ดูแลสุขภาพ อย่างที่ผมบอกว่ามัน โรคเครียดเนี่ย มันประสาทเสีย มันประสาทเสียไปกับคนรอบข้าง เมียผมร้องไห้ แต่ลูกเรายังเล็กอะเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกเขายังเด็กแต่แค่รู้ว่าพ่อเป็นโควิดอะไรเงี้ยแต่เมียเป็นห่วง เมียผมร้องไห้แล้วผมแบบ แล้วผมเล่าบรรยากาศให้ฟัง ผมอะวันที่ผมเป็นอะผมเป็นไข้ใช่ไหมแล้วเนี้ยผม เมียบอกไปไปแจ้งไปตรวจโควิดหน่อยดีกว่าก็ไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ไปตรวจ ช่วงไปตรวจผมก็กลับมาที่ห้อง ระหว่างนั้นเมียกับผมนอนอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะ แต่ผมโชคดีตรงว่าผมนอนคอนโด วีคที่ผมทำงานที่ผมลงไทม์ไลน์วีคที่ผมทำงานอ่ะคือผมคุยกับเมียไว้แล้วว่า ถ้าเราเป็นอย่างน้อยเราออกไปทำงานเราเป็นเราไม่ได้กลับบ้านลูกก็ยังโอเคอะไรเงี้ย ก็โชคดีที่มาคอนโด คือบรรยากาศผมจะเล่าบรรยากาศที่แบบผมแม่งรู้สึกแบบไอ้เหี้ยแบบ อะไรวะเนี่ย คือ ผมเป็นไข้แล้วเนี่ยพอไปหาหมอมาเสร็จผมก็นอน แล้วก็เป็นตรงคอนโดอะไรเงี้ย เสร็จปั๊บ ผมก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ตอนเช้าแหละ ตอนเช้า เห็นอินสตาแกรมพี่บอลเป็นโควิด ผมเห็นเมียผมนั่งอยู่ตรงระเบียงอะเพราะเมียผมรู้ก่อนที่ผมจะตื่นอยู่แล้ว สุดท้ายเราก็ต้องแยกกัน ในห้องนั้นบรรยากาศตอนนั้นเลยตื่นมาปุ๊บ เห็นเมียอยู่ไกลๆคนรักกันไม่ต้องมาแบบ เราระแวงกันแม่งโคตรทุกข์เลยนะ ผมไม่รู้ใครเป็นแบบผมบ้างเปล่านะ ไอ้เหี้ยทุกข์แบบ ห้องที่มันเคยอยู่กันสองคนแล้วมันแบบ ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องอยู่คนเดียว เมียผมก็ไป เมียก็แยกออกไป ไปทั้งที่ไม่รู้จะไปนอนไหนด้วยนะเพราะนอนบ้านก็ไม่ได้อะสุดท้ายก็ผมก็คิดว่า เอารถบ้านอะที่ผมมีอะไปจอดไว้หน้าบ้านแล้วกัน แล้วก็เมียก็นอนอยู่ในรถบ้าน ซึ่งอยู่ในบ้าน ผมอะไรเงี้ย คิดคุยกับเมียตลอดนะเมียแบบก็บอกว่าทุกข์มาก ไอ้เหี้ยเห็นลูกเดินผ่านแต่แบบลูกเข้ามาหาไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็ฝืนตัวเองหลับไป พอหลับไป ตื่นเช้ามารอผลแจงโทรมาว่าผมเป็นโควิด แต่ผมมารู้สึกได้อยู่แล้วนะเพราะว่าปกติกินยาเป็นไข้เหี้ยกินแป๊บเดียวแม่งหาย แต่นี่แม่งไม่หาย ตื่นมาผมก็รู้นะทั้งที่ผลยังไม่มาเนี่ยผมคิดว่าไอสัตว์ใช่นะกูเป็นแน่ๆ แล้วก็เป็นจริงๆ บรรยากาศในห้องนี่มันแบบ นึกออกไหมผมไม่กล้าจับเหี้ยอะไรเลย นึกออกไหมเรารู้ว่าเราเป็นโควิด เราก็คิดล่วงหน้าไปนะไอ้สัตว์เฮ้ยถ้ากูจับของนู่นนี่นั่นในห้องอะ ถ้ามัน ใครกลับมาเขามาจับจะติดมันฟุ้งไปหมดอะ มันฟุ้งไปหมดใครไม่เป็นไม่รู้เลยนะ ไม่เป็นไม่รู้เลย ผมเปิดทีวีในห้อง กับบรรยากาศที่แม่งแบบเข้าใจฟีลเหมือนคนอารมณ์อกหักไหมเหมือนแบบ ไอ้เหี้ยกูต้องอยู่คนเดียวกูไม่เหลือใครเหมือนทั้งที่มันเหลือใครเนี่ยแต่มันไม่เหลือใครอ่ะแต่ละคนได้แบบเป็นห่วงอยู่อย่างห่างๆ เมียผมร้องไห้ ร้องผมเป็นห่วงผมอะไรเงี้ย จนเข้ามาโรงพยาบาลอะไรเงี้ยผมก็ โทรศัพท์คุยกับเมียนะโทรหาเมียตลอดเลย มัน คนมันไม่เคยห่างกันนะเนาะ แล้วกลับอะไรแบบเนี้ย เมียผมถึงขนาดพูดมาแบบ แจ๊สแบบถ้าหายไปจากตอนเนี้ยแบบ กูจะบอกรักมึงทุกวันผมก็เป็นเหมือนกันนะมันทำให้รู้สึกแบบ เหี้ย งานเงินมันก็สำคัญนะแต่สุดท้ายแล้วเหี้ย แม่ง ถึงจะมีเงินก็ไม่สามารถซื้อ สิ่งแบบเนี้ย ได้เลยอ่ะ ผมแม่งคิดแบบเฮ้ยเหี้ย ไม่มีอะไรแน่นอนนะชีวิต ใครไม่มีเงินก็ หาเงินได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันไปก่อนนะครับตรงนี้แต่ว่า สิ่งที่ผมอยากจะบอกสำคัญที่สุด บอกรัก กับคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ แสดงความรักกัน ให้มากที่สุด อย่าทำงานจนลืม อะไรบางอย่างซึ่งผมเป็นมาแล้ว ยามเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ไม่มีใครแล้วครับ หนึ่งคือเพื่อนที่รักคุณจริง สอง ภรรยาแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่คุณเดินลุยออกไป ในที่ไกลๆคุณมีชื่อเสียงคุณได้ความนิยมชมชอบสักเท่าไหร่ ยามคุณเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย คนที่อยู่ข้างๆคุณต่างหากครับ สู้ๆนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็ระวังตัวกันด้วย อาการผมก็วันนี้วันที่2นะครับ ขอบคุณ คนที่เป็นห่วง ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ ช่วยเหลือขอบคุณ หลายๆท่านที่ส่งของมาให้ผมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ขอโทษด้วยกับสิ่งที่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแล้วไปกระทบ คนอื่น นะครับ ไม่มีใครเป็นไม่รู้แต่ตอนนี้ผมเป็นแล้วผมอยากบอกทุกคนจริงว่า อย่าเป็นตอนนี้เด็ดขาด เชื่อผม ทรมาน ผมอยู่ในห้องเนี้ย อีกกี่วันก็ไม่รู้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ นี่ที่สุด ใครเป็นก็รับผิดชอบตัวเองนะครับ บอกไทม์ไลน์ให้หมด โชคดีเป็นกำลังใจทุกคนนะครับใครเจอสถานการณ์โควิดอยู่ นะครับขอบคุณที่เป็นห่วงผมนะครับ ขอบคุณมากครับ แต่ผมก็ยัง เท่อยู่เสมอ ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะผมเป็นคนป่วยที่ไม่ใส่ชุดโรงพยาบาล แต่มันทำให้ผมเหี่ยวเฉานะครับ ป่วยก็ขอป่วยแบบเท่ๆ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ กินวิตามินกิน ฟ้าทลายโจร เยอะๆนะครับผม สู้ๆครับ ใครลำบากอยู่ก็ ดิ้นรนกันไปนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณครับ